สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยนะครับวันนี้ผมจะมา รีวิวนะครับคู่ระหว่าง สโมสรปอร์โตทีมดังแห่ง ประเทศโปรตุเกสนะครับเจอกับสิงห์บลูนะครับสิงโตในเมืองคามเชลซีนะครับ คู่นี้เป็นการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแปดทีมสุดท้ายนัดแรกนะครับ ถือว่าเป็นเป็นคู่ที่ ไม่ค่อยที่จะพลิกโผเท่าไหร่ตามที่ กูรูและเซียนบอลต่างๆได้มาวิเคราะห์นะครับเนื่องจากคู่นี้นะครับหลายๆสื่อก่อนลงสนามครับเขาก็ให้ทีมสโมสรเชลซีนะครับเป็นฝ่ายชนะหรือเสมอในบ้านของปอร์โต้นะครับที่โปรตุเกสนะครับแล้วผลก็เป็นไปตามคาดนะครับสโมสรฟุตบอลเชลซีนะครับก็ทำการสิงห์บลูนะครับก็ทำการขย่ำ ทีมดังแห่งโปรตุเกสนะครับ เป็นทีมที่พลิกล็อกชนะ สโมสรยูเวนตุสเข้ามานะครับด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ซึ่งทำให้เชลซีนะครับกุมความได้เปรียบเป็นอย่างมากครับและก็มีสิทธิ์ที่จะเข้ารอบ สี่ทีมสุดท้ายค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับเนื่องจากนะครับคู่นี้นะครับเป็นที่ว่าเชลซีได้สองประตูต่อศูนย์ทำการกุมอเวโกหรือว่ากุมกดประตูยิงในบ้านทีมเยือนยิงในบ้านของฝ่าย การแข่งขันฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาคุยของอ่าเกี่ยวกับ รายชื่อของนักเตะของก่อนลงสนามของปอร์โต้นะครับว่ามีใครบ้างที่สามประสานครับตอนแรกก่อนลงสนามนะครับ ก็มีพวกอ่าลุยส์ดิอาส มูซามาริกานะครับแล้วก็มาโก้กรูกรูยิสนะครับอ่าแล้วก็กัปตันทีมนะครับเปเป้นะครับเป็นกัปตันทีมขาโหด มาดูฝั่งของอ่าเชลซีนะครับของโทมัสทูเคิลนะครับได้ทำการส่งนักเตะสามประสานเขาเรียกว่า เป็นสามประสาน wonderkid ของอังกฤษและเยอรมันครับได้แก่ ติโมแวนเนอร์ คายฮาวเวตแล้วก็เมสันเมาส์นะครับ กัปตันทีมได้แก่อัสปีเกต้านะครับถือว่าเป็น กัปตันทีมของสโมสรเชลซีนะครับ คู่นี้ครับเป็นการที่ที่ถือว่าเป็นการที่ เชลซีนะครับถือว่าเล่นได้ดีมากแล้วก็พวกกองกลางอย่างเช่นพวกจอร์จินโญ่ โควาซิตอะไรพวกนี้ถือว่าเป็นนักเตะที่ สามารถเล่นแล้ว ได้ดีกว่านักเตะของปอร์โตนะครับ ซึ่งแมตช์ที่ผ่านมาครับในเกมลีกครับเชลซีเพิ่งแพ้เวสต์บรอมวิชอัลเบียนห้าประตูต่อสอง แต่ตอนนี้ครับก็ต้องมาดูว่า อาจจะมีฟอร์มเป๋หรือไม่แต่ไม่เป๋นะครับเนื่องจากมาตรฐานของอังกฤษและก็ทางโปรตุเกสเนี่ยทั้งสองทีมปอร์โตกับเชลซีเนี่ยต่างกันแบบ มากพอสมควรครับซึ่งทำให้สโมสร เชลซีเนี่ยกลับเอาชนะคือถือว่าเมื่อคืนชนะได้เกือบทุกตำแหน่งครับ กองหลังกองกลางและกองหน้านะครับ วันนี้นะครับแล้วก็ประตูแรกนะครับได้จากที่ว่า จอร์จินโญ่นะครับ ได้เปิดบอลไปหน้าก่อนไหลให้กับเมสันเมาส์นะครับได้การเทิร์นบอลแล้วก็ยิงไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครึ่งหลังในนาทีที่สามสิบสองซึ่งทำให้เชลซีนะครับ นำในครึ่งแรกหนึ่งประตูต่อศูนย์จากเมสันเมาส์เขาเรียกว่า เมาส์ turn หรือซีดาน turn นะครับเป็นท่าที่ถือว่าสุดยอดของเมสันเมาส์เป็นมากครับอันนี้ถือว่าเป็น wonderkid และเป็นนักเตะที่ถือว่า ค่อนข้าง มี skill และมีเลเวลที่สูงพอสมควรในยุคนี้นะครับเมสันเมาส์นะครับ แล้วก็นัดแล้วก็ครึ่งหลังนะครับนาทีที่แปดสิบห้านะครับ เป็นการยิงของแบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษนะครับเบนชิเวลนะครับเป็นจังหวะที่ อ่า เมซุสโคโรนาของสโมสร อ่าปอร์โตจับบอลผิด ซึ่งเบนชิเวลก็ชกบอลเข้าไปยิงเลยครับ สองประตูต่อศูนย์ซึ่งทำให้เกมนี้นะครับ สิงโตน้ำเงินครามเชลซีหรือสิงห์บลูครับบุกไปขย้ำสโมสรปอร์โตถึงถิ่นที่โปรตุเกสนะครับสองประตูต่อศูนย์ซึ่งเป็นการย้ำ ชัยชนะ แล้วก็ก็ต้องแมตช์ที่สองครับก็ต้องมาเตะที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ของสโมสรเชลซีนะครับ ซึ่งถือว่าจะเป็นงานหนักพอสมควรของปอร์โต้ครับปอร์โต้ต้องถ้าปอร์โต้จะเข้ารอบครับปอร์โต้ต้องชนะเชลซีในบ้าน ของเชลซีนะครับสามประตูต่อศูนย์ โอ้โหถือว่าเป็นงานหนักมากปอร์โต้ต้องชนะสถานเดียวแล้วก็ต้องชนะส่วนต่างสองลูกขึ้นไปถึงจะเข้ารอบถ้าชนะแบบสองประตูต่อศูนย์ปอร์โต้ก็ต้องต่อเวลากับเชลซีครับแต่ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมากพอสมควร ทางทฤษฎีอาจจะเป็นไปได้แต่ทางปฏิบัติเป็นไปได้ค่อนข้างยากมากครับที่ปอร์โต้จะทะลุผ่านรอบสี่ทีมสุดท้าย เพื่อจะไปเจอคู่ระหว่าง บาเยิร์นมิวนิกกับสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมง อันนี้ครับเป็นโอกาสดีของโทมัสทูเคิล ที่จะเอาเชลซีนะครับ เข้าไปสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเผลอๆนะครับเชลซีนะครับอาจจะได้เจอกับสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงซึ่งเป็นสโมสรเก่าเขาที่เขาเคยคุมทัพมานะครับ เกมนี้ครับถือว่าเป็นเกมที่ว่า อาจจะไม่พลิกโผเท่าไหร่คือเป็นตามรูปเกมที่คาดการณ์ว่าสโมสรฟุตบอลเชลซี ก็ทำการ ชนะสโมสรปอร์โต้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์และก็เป็นตามคาดที่ว่าเชลซีน่าจะผ่านเข้ารอบไปที่เราได้ทำกันหลายคลิปหลายคลิปเราก็มองไปที่สโมสรเชลซีนะครับที่อาจจะ ที่จะได้เข้ารอบสี่ทีมสุดท้าย แต่ไม่รู้ว่าปาฏิหาริย์ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ของสโมสรปอร์โต้จะมีหรือไม่ การยิงฟุตบอลในกฎของทีมเยือนของเชลซีเนี่ยทำได้แล้วแต่รู้ที่ว่าปอร์โต้จะ ทำ away goal แล้วก็เป็นกฎทีมเยือนที่จะทำให้สโมสรตัวเอง มีปาฏิหาริย์กุยเข้าสู่ทางรอบสี่ทีมสุดท้ายที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ได้หรือไม่ ผมว่าในมุมมองของผมนะผมว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากพอสมควรที่สโมสรปอร์โต้จะเข้ารอบ นะครับ ตอนนี้คือเชลซีถือว่ากุมความได้เปรียบประมาณ แปดสิบถึงเจ็ดสิบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราก็ต้องดูว่าปอร์โต้จะมีปาฏิหาริย์ที่เชลซีหรือไม่นะครับในท้ายที่สุดนะครับเรามีสามช่องช่องทางนะครับ Facebook YouTube Blockdit นะครับ ผมอยากให้ เอฟ ซี ของเรานะครับ หรือว่าใครที่มาชมครับ ขอช่วยกรุณานะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หนึ่งไลค์ หนึ่งคอมเมนต์ หนึ่งแชร์ครับ ช่วยให้ช่องเราครับมีกำลังใจได้ทำคอนเทนต์ที่ดีต่อไปนะครับ ช่วยกันแนะนำมานะครับ เราจะได้พัฒนาช่องเรานะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ